เตรียมพบกับกิจกรรมสุดมันที่แจกใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เกม Free Fire มันจะใหญ่ศาสตร์แค่ไหนไปดูกัน ครั้งแรกกับการแจกคาตานะใหม่ รับเลยคาตานะน้ำเทศาสตร์ฟรี ครั้งแรกกับชุดแฟชั่น upsize ใส่แล้วเป็นคนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมฟรีถึงเวลาชิงชัย ปักธง clan แบบใหม่ ให้โลกรู้ว่าใครคือตัวจริง ในการแข่งขัน Free Fire ก็มาดิครับ season 1 ปักธงลั่นสนั่นสงกรานต์ชาวโซเชียลห้ามพลาด เพียงเข้าร่วมสงกรานต์ Free Fire Challenge ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ TikTok Garena Free Fire TH เล่นทุกวันรับกล่องปืนไม่ซ้ำกันสักวัน อย่าลืมมามันสาดกันตลอดสงกรานต์นี้ มันคนเดียวไม่พอ อย่าลืมชวนเพื่อนมามัน แล้วเตรียมรับเพชรกันชุดใหญ่ สูงสุดถึง 29,999 เพชร ชวนเพื่อนกลับมาเล่น รับไปเลย เสื้อแชมป์โลก บัตรสร้างห้อง และของรางวัลอื่นอีกมากมายต้อนรับปีใหม่ไทยแบบใหญ่สาดแค่เลือกไอเทม 4 ชิ้นที่อยากได้ทำภารกิจสุดแสนจะง่าย ก็รับของยกเซตไปเลย ในกิจกรรมสาดพรต้อนรับปีใหม่ การมาถึงของชุดที่ทุกคนรอคอยแจ็คเก็ต Red Light ตัวใหม่ แจกฟรีไปเลยจ้า 9 เมษาตั้งเวลาให้ดี เพราะเราแจกตั๋วอีโว 5 ใบ ปืนฟาร์มาสชาร์จแอทแทกพร้อมโทเค็นแบบจุใจ เพื่อให้ได้ปืนถาวรกันไปเลย 9 เมษาวันเดียวเท่านั้นนะ และยังมีของรางวัลอีกมากมาย 9 เมษายนนี้เจอกัน สงกรานต์ Free Fire มันใหญ่สาด
Free Fire โหลดฟรีแล้ว Fire เลย.